ท่านผู้ชมฮะเห็นบอกว่าจริงๆแล้วเนี่ยค่ายเองเนี่ยเขาส่งทหารนะฮะมานอนเฝ้าศพคุณผู้ชมเชื่อไหมปรากฏว่ามันมีเรื่องแปลกวันนี้ช่างไฟของวัดทุ่งหลวงเล่าให้อมรินทร์ทีวีฟัง
สวัสดีจ้ะพ่อจ๋าแม่จ๋า แต่นี้ยายพินมาทำอะไรอีกแล้วเนี่ย
บอกว่าตอนนี้ฮะอันนี้คือทหารในค่ายมาช่วยกัน
เห็นไหม สองทุ่มสองทุ่มครึ่งเนี่ยบานแล้วเนี่ยอย่างเงี้ย
ขนศพน้อง แล้วเข้าใจว่าผู้บังคับบัญชาสั่งให้นอนเฝ้าศพพลทหาร
ผสมได้แล้วเห็นไหม
ขจรศักดิ์ปรากฏว่านี้ช่างไฟเล่าให้เราฟัง บอกว่ามันมีถึงคิวนะฮะพันตรีคนหนึ่งต้องมานอนเฝ้าศพน้องขจรศักดิ์ปรากฏว่าพันตรีคนนี้ถามทางพี่ช่างไฟของวัด บอกว่าเอาจริงที่วัดนี้มีเรื่องลี้ลับอะไรหรือเปล่า ซึ่งตอนนั้นตัวเองก็ยังแปลกใจว่าทำไมพันตรีถึงถามแบบนี้
แต่ช่วงที่ถ้าค่าเกสรนะ
พันตรีเล่าให้ฟังบอกว่ามานอนเฝ้าศพน้องเนี่ยปรากฏว่านอนไม่หลับเลยนะครับ
ถ้าเกสรหรือว่าไอ้ตัวเมียเนี่ยกระเพาะตัวเมียเปียกฝนนะมันค่อยจะไม่ค่อยติดนะ
เพราะว่าตั้งแต่วันที่ยี่สิบสองพฤศจิกายน
รอบที่แล้วยายพินผสมเสร็จแล้วก็ไปโดนฝนนะไอ้นี่กะว่าจะเอาไอ้ต้นนี้นะผสมนะ
ปรากฏว่าพันตรีท่านนี้ก็ต้องมานอนเฝ้าศพ คน นอนบนกุฏิก็คือที่เฝ้าศพเนี่ยนะครับแล้วก็ตรงกุฏิพระรู้สึกเหมือนมีอะไรมาดึงขา
แต่นี้บานไม่ทันละบานไม่ทันชายชนจ้ะ
อันนี้คือ ยี่สิบสอง พฤศจิกายน โอ้กุฏิหลังนี้ฮะที่พวกทหารต้องมานอน
พอบานขนาดเนี้ย
ขณะเดียวกันยี่สิบสี่พฤศจิกายน
ผสมได้แล้วนะกำลังดีนะอย่างเงี้ยเห็นไหม
เห็นบอกว่าได้ยินเสียงเคาะประตู
และอีนี้เนี่ยยังไม่บานนะแต่กดแล้วเนี่ยบวบบวบบวบอย่างเงี้ยนิ่มแล้วอย่างเงี้ยเนี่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 ยเห็นไหมเขาจะแย้มแล้วอย่างเงี้ยใช้ได้ไหมได้เลยจ้ะ
คราวนี้พันตรีนอนไม่หลับเลยฮะเพราะ ตรีบอกว่าได้ยินเสียงผู้ชายคนหนึ่งพูด ขึ้นมาบอกว่าจ่าผมขอโทษจ่าผมขอโทษ จ่าเนี่ยเข้าใจว่าเสียงที่ตัวเองได้ยินกลางดึกคือเสียงของน้องขจรศักดิ์ที่ตายไปแล้วและศพก็ตั้งอยู่ในศาลา
เห็นไหม
เห็นบอกว่าเหตุการณ์ทั้งหมดเนี่ยนะฮะทั้งจ่าทั้งบรรดาทหารเข้าใจว่าคงจะกลัวแหละถูกไหมฮะ
มีทหาร มาถามผมบอกว่าเมื่อคืนพี่โดนกวน มีคนดึงขา มีคนมาเคาะ บางคนเขาก็ บางคนเขาก็บอก
เนี่ยหัวเขาสมบูรณ์นะ
บางคนเขาก็บอกไม่เห็น
หัวเขาแก่สมบูรณ์ ถึงไม่มีใบเขาก็มีดอกได้จ้ะ
เขาก็
เห็นไหม
มาถามผมเหมือนเดิมนะครับพี่
พญาไร้ใบเลยเห็นไหมเนี่ย
จะทำยังไง
หัวเขาสมบูรณ์ติดไหมติดจ้ะ
เพราะว่าเขากลัวกันมั่งนะ เขาไม่ได้ เล่าอะไรเท่าไหร่
อะไรนี้ดอกที่ว่ายายพินไม่ได้ผสมนะสีสวยมากยายพิน
เขาแค่บอก
พันตรีก็รู้สึกนอนไม่หลับใช่ไหมก็กลัวฮะเรื่องนี้ขณะเดียวกันผู้
ก็เลยเก็บมาต้นนี้สวยมากเอาเกสรต้นนี้ ปรื๊ดอย่างนี้นะเนี่ย
วันพรุ่งนี้นะ
ผสมเนี่ยไม่ยากเลยเนี่ย
เขาจะเอา สิบเอ็ด คนนะฮะที่กระทืบน้องมาจ่ายเงินเยียวยาเดี๋ยวลองดูว่า สิบเอ็ด คนจะโผล่มาไหมคือเอางี้เลยสั้นๆเราเช็คไปยังผู้บังคับบัญชาผู้บังคับบัญชาบอกว่าเดี๋ยวรอให้ตั้งกรรมการสอบก่อนและเดี๋ยวขอให้เสร็จงานศพจะดำเนินการให้นี่แหละครับอ่ะ
ปื๊ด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 
คือบางทีเรื่องในค่ายทหารเนี่ยควรทำให้กระจ่าง
แล้วก็ปื๊ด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 อีนี้นะได้แล้วนะสามดอกนะ
ใช่ค่ะ แต่ว่าช่วงหัวค่ำวันนี้พันเอกสุวัสดิ์เฉลิมเกียรติรองผู้บัญชาการมณฑลทหารบกที่ สามสิบเก้า
อ่ะแต่นี้เพื่อความสวยงามนี่จ้ะ
พร้อมผู้ใหญ่ที่เดินทางมาเนี่ยมาหาคุณแม่
เรามีหลายๆสีหลายๆดอกแล้วใส่ไปเลยจ้ะใส่ไปจุกๆเลยเนี่ย
แล้วก็คุยกับคุณแม่บอกว่าตั้งคณะกรรมการสอบสวนแล้วให้มาเป็นประธานในพิธีสวดคืนนี้ด้วยนะคะ
เห็นไหม
นี่คือบรรยากาศที่เจอกับคุณแม่
ใส่ไปเลยสีจุกๆกะจ้ะ
ตั้งกรรมการสอบเรียบร้อย
อันนี้แดง แดงเอาไปใส่กระแดง ใส่กระชายชนได้ไหมได้
คือ พันเอกสุวัฒน์เฉลิมเกียรติเองเนี่ยนะครับคุณผู้ชมฮะก็
ใส่กันไปเลยแบบจุกๆก็จ้ะ
ทางด้านของผบจะมาเองนะครับแล้วเข้าใจว่า
แล้วอันนี้สวยไหมสวยเนี่ยสีเนี่ยเห็นไหม
ที่จริงสิบเอ็ดคนติดคุกอยู่ไม่ใช่เหรอจะมาได้เหรอ
เออน่าจะเบิกตัวมาขอเรียกเบิกตัวมาพร้อมกับผู้หลักผู้ใหญ่ก็มาขอขมานะคะแล้วก็มาเยียวยา
โอ้ คือโดยหลักอันนี้ไม่แน่ใจนะฮะเพราะถ้าเป็นชาวบ้านติดคุกปกติเนี่ยเบิกไม่ได้นะฮะมางานศพนะฮะถ้าไม่ใช่งานศพพ่องานศพแม่เพราะฉะนั้นประเด็นนี้เดี๋ยวรอดูพรุ่งนี้บอกว่าจะเอาสิบเอ็ดคนมากราบศพน้องอ่ะเพราะฉะนั้นเรื่องนี้เดี๋ยวรอดูต่อไปพรุ่งนี้ตามต่อให้ด้วยนะฮะกลับมาเรื่องหนึ่งฮะน้องกอย่าถึงน้องจะเป็นสาวสองแต่น้องโดนฆ่าอย่างโหดร้ายมากๆจากฝีมือของเจ้าอาร์ตยุทธพลปิยะวิทยาจารย์ไรเดอร์ซึ่งไปเรียกน้องมาจากสวนลุมแล้วก็ดำเนิน
ปึ๊ดรึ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 ด เห็นไหม สวยไหมจ๊ะ
คงไม่ต้องทวนอะไรละ
มีหลายๆคนถามมา
น้องไปทิ้งเนี่ยนะ
ยายพินผสมบอนตอนไหนมันดีที่สุดตอนเช้ากลางวันเย็นกลางคืน
ว่าตำรวจ
ผสมได้ตลอดอะจ้ะแต่ที่เกสรมันจะบานเนี่ยหอมหอมหุยหุยหุยเลยคืนเนี่ยช่วงเนี้ยน่ะหอมแล้วน่ะ
เดียวฮะที่ทาง
สามสี่ทุ่มเนี่ยผสมได้แล้วจ้ะ
ครัวของน้อง
สองทุ่มสามทุ่มเนี่ย
แล้วเจ้าตัวบอก
แต่ถ้า
คือถ้าเราดูจากภาพ
ผสมได้เวลาไหนได้ทุกเวลาจ้ะ
คนซึ่งเขาต้องดูแล
อันเนี้ยยายพินผสมตั้งแต่ดอกเนี้ยน่ะเห็นไหม
ดังนั้นต่อให้น้องจะทำอาชีพอะไร
ดอกเนี้ยยายพินผสมตั้งแต่เขาเขายังไม่บานนะแต่เขายังไอ้นี่อยู่เลย
เงินถูกไหมฮะ
อะไร
ที่บอก
ผสมได้เลยจ้ะ
เกมนี้มัน
ติดจากแค่บีบแล้วปุ๊บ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 
โอนเงิน
ติดแน่นอน
มันพันสี่
เห็นไหมสวยไหม
ไปดูอีเมลของน้องก็เลยรู้ว่าอ๋อไอ้เนี่ยแหละที่ไปกับน้องเป็นคนสุดท้าย
อืม สวยจริง ยังไงยายพินก็ขอนอนละ
เขาจะขอเข้าไปรับ
เห็นไหม
และเขายืนยันว่าเหตุการณ์ทั้งหมด
สวยจริงจ้ะแบบเนี้ย
ชิงทรัพย์ไม่ได้มีการวางแผนมาก่อน
เนี่ยเห็นไหม
คุณผู้ชมเชื่อไหม
สวยจริงสวยจริง
ว่าเดี๋ยวหลังจาก
แต่ยายพินผสมไปสามรอบแล้วนะชายชนนะสองรอบแล้วรอบนี้รอบที่สามไม่รู้จะติดหรือเปล่านะถ้าไม่ติดก้าวแค่เกสรก็ยังดีจ้ะ
พูดกับผู้สื่อ
ถ้า ถ้าเราคิดว่าเราจะเอาเกสรน่ะเราต้องรอให้บานก่อนแล้วถึงผสมมาดีจ้ะ
มันตามตลอด
ถ้าเราตัดออกแต่ตอนนุบๆเงี้ยเกสรจะไม่ได้เต็มร้อยจ้ะถ้าเราอยากได้เกสรเราต้องรอให้บาน
ของประจำกาย
แต่นี่ยังว่ายายพินก็เสียดายกระเพาะเนาะ
ก็คือเหมือนกับกลิ่นน้องลอยตามมาตลอดเหตุการณ์นี้ก็เลยอยากจะอุทิศส่วนกุศลให้
เห็นไหม สวยจริงไหมจ๊ะ
ยอมรับนะฮะว่าคืนนี้นอน
รักจริงไม่ติงนังเนาะนั่นแหละแค่นี้แหละอยากอวดเฉยๆติดหรือไม่ติดแล้วค่อยว่ากันทีหลังนะจ๊ะ
และถ้าย้อนเวลากลับ มันฆ่าน้องอย่างโหดร้ายเงินแค่พันสี่
อ่ะปะ ยังไงก็ขอจบคลิปนี้ก่อนนะจ๊ะ
แต่ประเด็นคือเดี๋ยววงจรปิดอย่างที่เรา
เจอกันใหม่จ้ะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ กดกระดิ่งกริ๊งกริ๊งกริ๊งให้ยายพินด้วยนะจ๊ะ
นะฮะ
อ๋อยายพินลืมผูกขวัญไปลืมลืมผูกขวัญไปสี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 เอ้ยวันนี้วันดีเป็นสีวันค่ะจะจับพวกเจ้าเข้าหอกันนะนะ อย่างที่ยายพินบอกอะชายชนต้นนี้เห็นไหมใบเขาพิการทุกใบนะเนี่ยนะจึง จึง จึง ยึงหน่อยนึง นี่ตั้งแต่พิการมาตั้งแต่ใบแรกเลยนะ จึง ฮ่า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  ถ้าถ้าลูกออกมาแล้วใบพิการอย่างนี้นะจ๊ะทุกใบทุกพิการทุกใบทุกใบอย่างนี้แล้วเป็นชายชนแล้วก็มีใบพิการพิการอย่างนี้ทุกใบนะจ๊ะพ่อจ๋าแม่จ๋า ยายพินต้องมีชื่อเสียงขึ้นมาบ้างละ จะตั้งชื่ออะไรดีชื่อยายพิน ไม่ได้ คนไม่รู้จักยายพินต้องชื่อเสียงพิน เนาะ ไปแค่นี้แหละ อยากอวดเฉยๆ สวัสดีจ้ะ